ผักที่ขายดีที่สุดคือ ใบโหระพา วันนี้เราจะทำแกงเผ็ดไก่ เด็ดจ้ะ จนบ่เหลือพี่น้อง ขายดีอีหลี ไป แตกให้หมดจ้าทุกคน นี่คืออายทำนะคะ ไม่ใช่พ่อใหญ่ เราทำเอง อันนี้ไม่แตก กระเบื้อง บ๊ายบายจ้ะ ไม่เหลือ ไม่เหลือ ถ้วยจานไม่เหลือวันนั้นพญาเห็ดแตกสอง มันนี้เห็ดแตกสองออกไปกัน เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวพ่อใหญ่ แก้เผ็ด วันนี้ต้องเปิดพัดลมนะคะ ร้อนจ้ะ อาหารพ่อใหญ่ ให้เรากินอาร์ติโชกคือแบบอร่อย อาร์ติโชกอร่อยมาก เมื่อวานไอกินแล้ว ถ้าเบิ่งโหลดเราก็สิ เธอกินไหมกินไหมสไตล์พ่อใหญ่ อยากให้ไอกินน้ำ แกงเห็ดเป็ดไก่ <laughs> มาแล้ว
Nice.
You have to eat artichoke, it's so yummy.
But it's for you because you like artichoke.
No, no, I eat already.
Yeah, but you like.
ทอดไข่ ไอกินเป็นอันนี้จ้า วันนี้มาจ้ะ แล้วแกะนี้พ่อใหญ่ก็ได้ เห็นไหม มันอร่อยนะป้าเอ้ยแซ่บบ่เอาแม็กกี้บ่
Attends, je regarde si c'est épicé.
ไอวอร์มมันเมื่อกี้นี่
C'est bien. Pas trop.
Not yet มันยังไม่เผ็ด เดี๋ยวแกะหัวใจให้พ่อใหญ่ก่อน Today ไทยนะจ๊ะ Tomorrow ฝรั่ง เช่นจริงแซ่บบ่ได้บ่ เฮากินผู้เดียวได้จ้ะเนี่ยพ่อใหญ่บ่กินนำเพราะว่ามันเป็นพ่อใหญ่กินอันนี้บ่เป็น Treasure นะ two three Try uh อืมครับ
Same as Thailand.
<laughs>
No, no, no. I, I like very much. But let me eat slowly.
If you spicy eat. กินไข่
Today I'm not so dizzy.
อืม Good news.
I don't feel uh, tired also.
Good news.
Do I look tired? No.
Bamboo finish แล้วนะคะ Last bamboo ละ
When next bamboo?
Next year.
Next year?
Yeah. Next year. May.
C'est épicé? Épicé?
This is uh,
Basilic.
basilic. You know, I couldn't find basilic when you put on the list.
Mm.
There's no basilic. There was some pots of mint,
Mm.
miserable, the leaf.
Mm. Mm.
But all the basilic was taken away. Mm. This I will eat separate. I will take oil and, and vinegar.
Mm. Tu encore du riz?
Non, non, ça va.
หูดกินมันนี่แล้วหูดบ่เป็นไอ้ก็เลยเอาหัวใจของอาร์ติโชกให้เรา ให้คู่หูดกินมันนี่แล้วบ่เป็นเพราะเนี่ยเพราะมันกินแค่นี้เองบ่ใช้หูดเบิ่งดูเป็นบ่นี่นี่นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยอันใหญ่เนี่ยเบิ่งฮันเด <laughs> แซ่บบ่แซ่บเนาะ
Mm, c'est bon.
คือบ่หูดบ่เป็นอันนี้เขาใช้ช้อนตัวเองนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่บอกกินน้ำกินสำนีแล้วก็แล้วมาเนี่ย I hope I can be
You are scared, huh? Ça va, ça va. Eat happily.
กินเลยมันมันดีเลยจ้ะ มันมันอร่อยดี
I look at the piment outside.
กุดเนาะ
Some are big, huh?
กัดเม็ดเนาะ
They turn red.
และ
You don't stay green.
แบบ แบบไทยคำสั่ง เบิ้งเลย เบิ้งหมู แซ่บ แซ่บหลายหมู มันเปรี้ยว แซ่บเลย ไม่กินอันนี้ อืมกินสำเนียกก็อิ่ม ช่วงนี้บ่อยากกินข้าวเหนียวปานใดอ้ายนะ Finish?
Finish.
อร่อยไหม
Yeah. Excellent.
เบียร์ จะต้องบอกว่าแซ่บนะ ฉันจะได้ทำกับข้าว everyday ปวดตัว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย